เปียกเลยเว้ย ทำแพ้หรอกจังหวะนี้ได้เดินรถน้ำ
<laughs> เปียกหมดครับสามเณรครับวันนี้ฝนตกนะครับฝนตก ฝนตก ไม่ว่าจะเป็นที่ <laughs> ได้บุญเต็มที่ครับวันนี้โอ้ย เปียก เนี่ยครับวันนี้ก็พาสามเณรมามาบ้าน ห้วยปูนนะครับ บ้าน ทางบ้านกำนันนะครับกำนัน บ้านตะคงนะครับมามา ตำบล ตะคงครับ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำครับ เปียก เตรียมตัวบินแล้วนะครับ อืม บรรยากาศเข้า นะครับบรรยากาศเข้าดีมาก ฝนตก เย็นชุ่มฉ่ำ นะครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับผมทักทาย ครับก็วันนี้ก็เป็นวัน ที่สองที่ ภิกษุสามเณร ได้มาออกมาบินนะครับบิณฑบาตนะครับ บิณฑบาตกับสายฝน อันเย็นฉ่ำนะครับเย็นฉ่ำ บางองค์ก็ไม่เปียกนะครับเพราะนั่งอยู่ด้านใน ตอนนี้ลูกอ่าทาง ก็กำลังทยอยกันมาตัก ทำบุญตักบาตรให้กับสมสุสมณเณรนะครับตอนนี้ทาง นี่ครับ นะครับตอนนี้ก็รอญาติโยมนะครับญาติโยมจาก ทาง บ้าน ห้วยปูนนะครับบ้านห้วยปูนนะครับตอนนี้ญาติโยม ทางบ้านห้วยปูนนะครับ ก็มาทำบุญตักบาตร พระภิกษุสามเณรใหม่นะครับ วันนี้เป็นวันที่บิณฑบาตวันที่สองนะครับวันที่สอง เกือบ จะ ฝนฟ้าก็เริ่มจะ หยุดตกแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ซ่อมยนต์ เป็นเทศบาลตะคง ตอนนี้ก็ท่านกำนัน จินนะครับกำนันจินก็ได้มา ตักบาตร ใส่พระภิกษุสามเณร ใหม่นะครับนี่ครับเพิ่งผูกแขน ทำบุญเมื่อวานนี้นะครับเพิ่งทำบุญ ต้อนรับกำนันใหม่นะครับกำนันใหม่ตำบล ตำบลตะคงครับบ้านห้วยปูนนะครับ
พวกเรา ล้วนแต่
ใส่ช้างเลยครับ
ล้วนแต่ ภาคภูมิใจที่เราได้มีศาสนาไว้ประจำใจศาสนาคือความสวยงามศาสนาคือความสงบ ศาสนาคือปัญญา ตอนนี้นะลูกมาถึงศาลาก็คงจะมีพิธีการให้ท่าน พระอาจารย์ เรา
ตกใจ
เจ้าคณะตำบลอยู่ข้างหลังเจ้าคณะตำบลนู่นนู่น เจ้าคณะตำบล
หนักก็บอกนะ หนักไหม หนัก โอเคข้าวก่อน
แล้วเสร็จแล้วถ่ายรูปกับแม่ๆหน่อยนะเดี๋ยวจะส่งรูปมาให้ดู
ไม่ ยังไม่ขึ้นต้องเดี๋ยวรอขึ้นแป๊บหนึ่ง ก็สวัสดีครับตอนนี้ก็ตอนนี้กำลังตักบาตรนะครับ บาตร ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับ วัชระ ด้วยนะครับผม